สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับสื่อของสหรัฐอเมริกานั้นรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ให้โอกาสผู้นำเวเนซุเอลาและครอบครัวหลบหนีออกนอกประเทศ แต่ว่าต้องทำในทันทีนะครับ หลังจากที่มีการ พูดเจรจาต่อรองกัน ในขณะเดียวกันนั้น ดูเหมือนว่าเวเนซุเอลาก็ไม่ได้สนใจ ในสิ่งที่ทางด้านฝั่งของ โดนัลด์ทรัมป์นั้น ได้ยื่นคำขาดนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้น ปรากฏว่า รัสเซีย กับเวเนซุเอลาลงนาม 42 ข้อตกลงใหม่ ท้าทายการคว่ำบาตรของสหรัฐเสริมความร่วมมือด้านพลังงานเหมืองแร่นิวเคลียร์รวมถึงการแพทย์ รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ มีการรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐยืนยันแล้วว่าเขาได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรผู้นำเวเนซุเอลาจริงเมื่อไม่กี่วันก่อนแต่เมื่อผู้สื่อข่าวขอให้ลงรายละเอียดผู้นำสหรัฐกล่าวเพียงว่าเขาจะไม่บอกว่าดีหรือแย่แต่มีการพูดคุยสายกันขณะที่ทางด้านไมอามี่เฮรัลด์สื่อในสหรัฐรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวระหว่างพูดคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรยื่นเงื่อนไข2ข้อก็คือ 1. ต้องการนิรโทษกรรมทั่วโลกสำหรับอาชญากรรมทั้งหมดที่เขาและพวกก่อขึ้นและ 2. ต้องการควบคุมกองทัพอยู่ต่อไปแลกกับการจัดการเลือกตั้งอย่างเสรีและยุติธรรมแต่ทรัมป์นั้นปฏิเสธและการพูดคุยตัดจบอย่างรวดเร็วหลังทรัมป์เสนอว่านิโคลัสมาดูโรและภรรยารวมถึงลูกชายของเขาจะได้รับการอนุญาตให้ออกจากเวเนซุเอลาโดยสวัสดิภาพแต่ว่าต้องทำในทันที Wall Street Journal รายงานในเรื่องเดียวกันว่าโดนัลด์ทรัมป์บอกกับมาดูโรว่าหากไม่ยอมสละอำนาจแต่โดยดีสหรัฐนั้นอาจจะพิจารณาหลายทางเลือกต่อเวเนซุเอลารวมถึงการใช้กำลัง แต่สองฝ่ายยังคงเจรจาเรื่องการอภัยโทษมาดูโรและพวกทั้งนี้ในเดือนมีนาคมปี 2563 ช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นดำรงตำแหน่งสมัยแรกรัฐบาลสหรัฐส่งฟ้องมาดูโรและเจ้าหน้าที่รัฐบาลเวเนซุเอลาหลายราย ฐานก่อการร้ายยาเสพติดและตั้งรางวัลนำจับ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐก่อนเพิ่มเป็น 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 1,600 ล้านบาทเมื่อเดือนสิงหาคมในปีนี้หลังจากที่ตกลงกันไม่ได้โดนัลด์ทรัมป์ยกระดับกดดันโดยการประกาศนะครับว่าปฏิบัติการทางทหารเพื่อกวาดล้างยาเสพติดภายในเวเนซุเอลาจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้าตามด้วยการโพสต์เมื่อสุดสัปดาห์ในทำนองว่าน่านฟ้าเวเนซุเอลานั้นกำลังจะถูกปิดทั้งหมดแต่ยังไม่ชัดเจนว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะบังคับใช้เขตห้ามบินเหนือเวเนซุเอลาได้อย่างไรในเมื่อสหรัฐนั้นไม่มีอำนาจในการทำเช่นนั้น สหรัฐกล่าวหาเวเนซุเอลาล้มเหลวการปราบปรามลักลอบขนยาเสพติดและใช้ข้ออ้างนี้เสริมกำลังครั้งใหญ่ในแคริบเบียนรวมถึงเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลด์อาร์ฟอร์ดเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์และทหารกว่า 16,000 นายนับตั้งแต่เดือนกันยายนประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรและพันธมิตรประณามความเคลื่อนไหวของสหรัฐว่าเป็นการรุกรานแบบยุคล่าอาณานิคมพยายามทำให้ โดยการใช้กำลังทหารยึดทรัพยากรน้ำมันมหาศาลของเวเนซุเอลา ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อรัสเซียนั้นจับมือกับเวเนซุเอลาลงนาม 42 ข้อตกลงความร่วมมือยกระดับความสัมพันธ์ภาวะเผชิญหน้าคว่ำบาตร โดยรัสเซียและเวเนซุเอลาได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือทวิภาคี 42 ฉบับนะครับภายหลังการประชุมคณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลระดับสูงรัสเซียเวเนซุเอลาครั้งที่ 19 ซึ่งมีทางด้านดมิทรี เซอร์นิเชนโกรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียและทางด้านเดลซี่โรดริเกสรองประธานาธิบดีบริหารเวเนซุเอลาเป็นประธานร่วม ข้อตกลงเหล่านี้ครอบคลุมความร่วมมือหลากหลายด้านได้แก่เรื่องของเหมืองแร่การขนส่งพลังงานนิวเคลียร์และก็การวิจัยทางการแพทย์ร่วมกันทางด้านเซอร์นิเชนโกบอกว่าฝ่ายรัสเซียชื่นชมผลลัพธ์ของงานที่ได้ดำเนินการและความตกลงที่บรรลุเราได้กำหนดแนวทางเดินหน้าและกำหนดขั้นตอนต่อไปในทุกประเด็นใน ความสำคัญที่ทำงานร่วมกัน ปัจจุบันนั้นเวเนซุเอลาอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรที่รุนแรงและความกดดันทางการเมืองอื่นๆจากสหรัฐอเมริกาซึ่งผล กระทบต่อภาคการส่งออกน้ำมันของประเทศแม้ว่าเวเนซุเอลาจะมีปริมาณน้ำมันสำรอง ซึ่งเป็นน้ำมันดิบเกือบ 20% ของโลกแต่น้ำมันดิบของประเทศเป็นชนิดกำมะถันสูงที่ต้องผ่านการกลั่นซึ่งเป็นโรงงานที่สหรัฐสามารถจัดหาได้แต่ได้ถอนตัวออกไปขณะเดียวกันนั้นปฏิเสธการส่งออกอุปกรณ์ ที่จำเป็นสำหรับโรงกลั่นของเวเนซุเอลาเองด้วยผลที่ตามมาก็คือการส่งออกน้ำมันของเวเนซุเอลาลดลงสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ทำให้ประเทศเข้าสู่ภาวะวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจโดยมีเจตนาให้โรงกลั่นและบริษัทน้ำมันของสหรัฐสามารถลงทุนในเวเนซุเอลาได้ในราคาถูกแต่เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลที่สนับสนุน ที่ สหรัฐนั้นเนี่ยนะครับก็มองว่ารัฐบาลของนิโคลัสมาดูโรนั้นสนับสนุนรัสเซียก็เลยทำให้ทางด้านฝั่งของ สหรัฐอเมริกานั้นก็ยังคงที่จะวางมาตรการการคว่ำบาตรทางด้านฝั่งของเวเนซุเอลานะครับบริษัทพลังงานของรัฐบาลรัสเซียอย่างรอสเนฟก็เข้ามามีบทบาทหลักโดยการจัดตั้งกิจการร่วมค้า กับบริษัทน้ำมันแห่งชาติของเวเนซุเอลา ในแหล่งน้ำมันและก๊าซหลายแห่งในโครงการร่วมเหล่านี้ส่วนใหญ่รอสเนฟจงใจรักษา สัดส่วนการถือหุ้นเอาไว้ที่ 40% ซึ่งสะท้อนถึงความเคารพที่รัสเซียนั้นมีต่ออธิปไตยด้านน้ำมันของเวเนซุเอลาและเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองของความเป็นหุ้นส่วนมากกว่าการครอบงำแบบที่บริษัทสหรัฐเคยทำก่อนหน้านั้นภายหลังวิกฤตเศรษฐกิจเวเนซุเอลากับรัสเซียได้กลายเป็นเส้นชีวิตทางการเงินของรัฐบาลเวเนซุเอลาผ่านกลไกต่างๆเช่นการชำระเงินล่วงหน้าสำหรับการจัดส่งน้ำมันการปรับโครงสร้างเงินกู้และข้อตกลงแลกหนี้ด้วยน้ำมันทำให้รัสเซียนั้นได้ช่วยพยุงไม่ให้ล่มสลายทางการคลัง โดยได้ขยายอิทธิพลของตนเองด้วย นอกจากนั้นความคิดได้เริ่มหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมกันปี 2025 ระหว่างสองประเทศยังตอกย้ำความตั้งใจที่จะประสานงานภายใต้กรอบการทำงาน OPEC Plus หลีกเลี่ยงการแข่งขันที่บ่อนทำลายและร่วมกันสร้างเสถียรภาพในตลาดพลังงานโลกสำหรับรัสเซียกรอบ OPEC Plus เสนอแพลตฟอร์มพหุภาคีที่สำคัญในการถ่วงดุลมาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก ส่วนสำหรับเวเนซุเอลาเป็นการได้ทั้งความชอบธรรมและการอยู่รอดทางเศรษฐกิจ หลังจากการหารือ ทางด้านโรดริเกสรองประธานาธิบดีเวเนซุเอลาผู้เป็นเจ้าภาพจัดการการประชุมกล่าวว่ามีการบรรลุข้อตกลงใหม่ 42 ฉบับใน 10 ด้านของการประชุมที่มีอยู่และการประชุมนี้เป็นไปในเชิงบวก ด้านพลังงานและก็ก๊าซซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว โดยรัฐสภาเวเนซุเอลาได้ขยายพันธมิตรกิจการร่วมค้า โดยทางด้านเปโตรเพอร์จาและก็เปโตรบรอนบี้ออกไปอีก 15 ปีขณะกิจการร่วมค้าอีก 3 แห่งได้แก่เปโตรมอนนากาสและก็เปโตรวิกตอเรียรวมถึงเปโตรเพียยังคงรักษาระดับการผลิตที่น่าพอใจ นอกจากนี้ความร่วมมือด้านก๊าซกับบริษัทรัสเซียสำหรับการส่งออกและการผลิตก็มีความคืบหน้าด้านโอเปกพลัส นางโรดริเกสยังขอบคุณรัสเซียสำหรับการรักษาความร่วมมือในกรอบการทำงานของโอเปกพลัสซึ่งไม่เพียงแต่ร่วมมือกับประเทศสมาชิกองค์กรเท่านั้นแต่ยังรวมถึงประเทศผู้ผลิตน้ำมันที่ไม่ได้เป็นสมาชิกด้วยและตอนนี้รวมตัวกันเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งในการปกป้องราคาน้ำมันทำให้ เป็นการสร้างสมดุลระหว่างตลาดของประเทศรวมถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคในขณะที่ด้านอุตสาหกรรมการเกษตรทางด้านโรดริเกสกล่าวถึงความร่วมมือในภาคส่วนเกษตรอุตสาหกรรมซึ่งได้เริ่มดำเนินการในภาคของโกโก้ขณะนี้กำลังมีการลงนามในพิธีสารพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารทะเลเธอระบุว่าเป้าหมายคือการเพิ่มการค้าทวิภาคีในภาคส่วนนี้ให้ถึง400ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ด้านสาธารณสุขรองประธานาธิบดีเวเนซุเอลารายงานว่าการลงนามพิธีสารสำหรับความร่วมมือด้านวัคซีนมะเร็งโดยระบุว่าสำหรับเราแล้วความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์โดยรัสเซียนี้จะเป็นหนึ่งในการมีส่วนร่วม ต่อมนุษยชาติและเราต้องการให้เวเนซุเอลาได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในก้าวประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในส่วนของอินซูลินเธอระบุว่าเวเนซุเอลาจะสามารถผลิตได้เพียงพอต่อความต้องการของตนเองภายในปี 2026 ด้วยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากทางด้านรัสเซีย ในขณะที่ด้านแร่ธาตุยุทธศาสตร์ ทางด้านโรดริเกสนั้นยังได้ประกาศข้อตกลงสำคัญโดยกล่าวว่ามีข่าวที่น่าอัศจรรย์สำหรับประชาชนของทั้งเวเนซุเอลาและรัสเซียเรากำลังลงนามในข้อตกลงสำหรับแร่ธาตุยุทธศาสตร์และเรา เหมาะสำหรับการสำรวจและก็สกัดทางด้านโอริโนโกไมนิ่งอาร์คของเวเนซุเอลาจะเป็นหนึ่งในแหล่งสำรองทองคำและเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะที่พื้นที่ที่ครอบคลุม 12% ของดินแดนเวเนซุเอลามีแหล่งสะสมที่สำคัญของทองคำเพชรโคตันแร่เหล็กบ็อกไซต์เงินยูเรเนียมนิกเกิลและก็ฟอสเฟตนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับสถานการณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นกับเวเนซุเอลาในขณะที่ฝากฝั่งหนึ่งสหรัฐอเมริกานั้นพยายามบีบให้นิโคลัสมาดูโรนั้นลงจากตำแหน่งในขณะที่รัสเซียนั้นทำข้อตกลงนะครับในการสร้างความร่วมมือในทุกมิติกับทางด้านเวเนซุเอลานี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับแล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ โดยเฉพาะท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์ความขัดแย้งจากทั่วโลกเรื่องราวทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายเข้ามาแล้วท่านสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับเริ่มต้นแพ็กเกจเดือนละ100บาทเท่านั้นเองหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น300บาทหรือว่า600บาทหรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคาร ซึ่งเป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆข่าวแล้วก็ในทุกๆวันครับ